เรามีองค์ประกอบชีวิตภายในอยู่ 5 อย่าง แรงผลักดันภายใน ความสำนึกภายใน มโนธรรม ความสงบภายใน และทิศทางภายใน แรงผลักดันภายใน มันเป็นแรงกระตุ้น แรงบันดาลใจที่ผลักดันเราให้รับใช้พระเจ้า หรือมันอาจจะเป็นความไม่มั่นใจ ความไม่เพียงพอ ความกระหายหาตัณหาที่มาจากความมืดของเนื้อหนัง สิ่งเหล่านี้ผลักดันชีวิตเราอยู่หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ควบคุมอุปนิสัยของเราอยู่หรือเปล่า สิ่งที่สอง ความสำนึกภายใน ความสำนึกภายในควรจะมีรากฐานอยู่บนพระคำในองค์พระเยซูคริสต์เพื่อที่เราจะขวนขวายในสิ่งที่นำเกียรติมาสู่พระองค์และสิ่งที่เสริมสร้างผู้อื่น ความสำนึกภายในนี้ควรจะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนแรงผลักดันภายในของเรา สิ่งที่สาม มโนธรรมหรือจิตสำนึกผิดชอบ มโนธรรมเป็นเหมือนกรรมการตัดสินชี้ขาดเมื่อมีการขัดแย้งระหว่างแรงผลักดันภายในที่มาจากเนื้อหนังกับความสำนึกภายใน มโนธรรมจะเป็นเหมือนผู้กำกับชีวิต ดังนั้นถ้ามโนธรรมมันด้านไป มันเบื่อที่จะฟังและไม่ใส่ใจกับการชักจูงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เนื้อหนังของเราก็จะโตทับมโนธรรมของเราและใช้ชีวิตในความมืดตามแรงผลักดันภายในของเรา สิ่งที่สี่ความสงบภายใน ดังนั้นถ้าเราใช้ชีวิตที่ประนีประนอมไปในทางของโลก เราจะไม่มีทางจะไม่มีความสงบภายใน และถ้าเราใช้ชีวิตที่สะอาดบริสุทธิ์ เราจะมีความสงบภายใน เพราะเรารู้ว่าเราสามารถพักสงบใต้อำนาจอธิปไตยขององค์ผู้สูงสุด เพราะเรารู้ว่าแผนงานและน้ำพระทัยของพระองค์จะสำเร็จในเรา สิ่งสุดท้ายทิศทางภายใน และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาถึงจุดที่ชี้ทิศทางของชีวิตเราสำหรับชีวิตที่ผูกติดกับพระคำของพระเจ้า ผูกติดกับคำพยากรณ์และพระสัญญาของพระเจ้า ผลที่ตามมาคือเราสามารถควบคุมการดำเนินชีวิตของเราผ่านมโนธรรมที่อยู่บนรากฐานของพระคำที่จะนำเราไปสู่ความสงบสุขภายใน และในที่สุดการเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา พี่น้องครับ เราต้องสำรวจสถานะชีวิตภายในของเรา